เราต้องบอกสาเหตุของการมาที่นี่สักนิดหนึ่งนะคะว่าตอนนี้เรามาอยู่ที่ร้านส้มตำไฮโซของมาดามเจแต่ไม่ใช่สาขากาญจนบุรี
ค่ะ
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนคะมาดาม
ตอนนี้เราอยู่ที่สาขาท่ามะกาค่ะ
อืมเป็นสาขาที่
สอง
นี่ก็สามสิบเอ็ด
<laughs> สาขาที่สอง
<laughs> นะนะในอนาคต
ค่ะ
ค่ะ
นะคะสาเหตุเนี่ยน้องแอร์
ค่ะ
เข้าไปดูที่ Facebook ของมาดามนะคะ
ค่ะก็เป็นแฟนเพจของเธอนั่นเองนะ
อืม ใช่ อืม
ใช
คะ
่
ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช มาดามเจการนะคะ
ใช่เห็นลงท้าทายเหลือเกินว่าส้มตำปลาร้าทรงเครื่องของของคุณเนี่ยเขาเด็ดแซ่บเวอร์
ใช่
วันนี้ก็เลยท้าเขาประลองเขาไปเลยว่างั้นขอเจอหน่อย เขาบอกนั้นยินดีมาท้าว่าของเขาเนี่ยอร่อยจริงจังขนาดไหนแล้วแซ่บเวอร์และเลิศตามที่บอกหรือเปล่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะแต่จริงๆเนี่ยถ้าเกิดแฟนแฟนพันธุ์แท้ส้มตำปลาร้านะเราจะมักจะแบบว่าเวลาไปร้านส้มตำนะจะต้องสงสัยเรื่องปลาร้าว่าทำสะอาดหรือเปล่า
อืม
นี่สำคัญ
คือปลาร้าเราเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยปกติทั่วๆไปเนี่ยเอ่อกรรมวิธีการผลิตของแต่ละคนเนี่ยจะไม่เหมือนกันแต่ของของมาดามเจเนี่ยปลาร้าเนี่ยคือจะต้องถูกกลั่นกรองมาด้วยหนึ่งคือความสะอาด
อือหือ
คือสิ่งแรกที่เราจะต้องทำคือมันจะต้องเอาไปต้มแต่การต้มเนี่ยมันไม่ได้หมายความว่าเราจะได้ปลาร้าที่สะอาดหรือถูกหลักอนามัยมันจะต้องต้มแล้วกรองแล้วก็ต้ม
อืม
เพื่อให้ได้น้ำปลาร้าที่มันไม่มีกากหรือเศษของตัวปลาร้าอะไรที่มันหลงเหลือแต่ว่าจริงๆแล้วของเราต้มเราก็มีเทคนิคการต้มของเรา
อ่ะเทคนิคไม่บอก
ซึ่งอันนี้ ไม่บอกอันนี้มันเป็นเคล็ดลับ
ไม่บอกใครอยากมาเนี่ยให้มาชิมเอง
ใช
ตอน่นี้นะคะชื่อเสียงระบือไกลมากเพราะได้ตั้งแต่ไปได้รางวัล
ใช่
อ่า
ไหนบอกหน่อยสิคะว่าพลัดหลงมายังไง
<laughs> พัดหลงตอนสามทุ่มเขาบอกว่าคุณแอร์ค่ะเป็นผู้ แนะนำมาก็เลยไปเราตอนแรกเราไปเราก็ยัง ไม่ไม่มั่นใจบอกตรงๆเพราะว่าเราเรายังไม่ได้เปิดตัวอะไรมากไงคะแต่พอไปถึงปุ๊บเนี่ย ก็ อ่ะลองดูกันสักตั้งหนึ่งปรากฏว่าก็รู้แล้วค่ะพอสุดท้ายแล้วเราก็ยังทำใจอยู่ว่าเราคงจะต้องเก็บของกลับบ้านกันแล้ว
อืม อ่ะฮะ
ปรากฏว่า
ชีก็ได้รางวัล
ฉีกก็ได้รางวัลมา
ค่ะแต่จริงๆไม่มีเส้นสายนะคะคุณผู้ชมค่ะจะบอกตามตรงว่า
อืม
ใช่
ในในเรื่องการแข่งขันเนี่ยนะคะกรรมการแต่ละท่านเนี่ยล้วนเป็นผู้ทรงคุณวุฒิแถมยังมีกรรมการมหาชนอีกจำนวนหนึ่ง
ใช่
ซึ่ง
อืม
ใช่
ทุกคนเนี่ยลงความเห็นให้ ส้มตำมาดามเจนี่แหละรับรางวัลไปเพราะว่ามีมาตรฐานค่ะ
ตอนนั้น อ๋อค่ะ
ตำกี่จานกี่จานรสชาติเท่าเดิมไม่
ถามนิดหนึ่งว่าตอนนั้นน่ะส่งประกวด ส่งอะไรเข้าประกวด
ตอนนั้นส่งส้มตำหลดบัวทรงเครื่อง
อ๋อไม่ได้ใช้ไม่ไม่ได้เป็นปลาร้า
ไม่ได้แบบไม่ไม่เป็นปลาร้าเพราะว่าเออเราไม่รู้ว่าเราก็เราไม่รู้ว่าคนที่มาเป็นกรรมการหรืออะไรเนี่ยปลาร้าเนี่ยบางคนเนี่ยเขาก็ไม่ทานใช่
ไม่ทาน พี่พึ่งเนี่ยไม่ทานปลาร้าบอกได้เลยนะคะ
พลาดแล้วค่ะชีวิตคุณ พลาดของอร่อยไปหนึ่ง
พลาดของอร่อย
ไม่ทานค่ะไม่
สิ่งในชีวิต
ใช่ถูก
ทาน
แล้ว
ต้อง
ค่ะไม่ค่อย
ค่ะ
เลยพี่พึ่งพลาดไปแล้ว
ทานไม่อยากทานนะคะก็แต่วันนี้เราตามมาท้าประลองความอร่อยแต่น้องแอร์ตรงวันนี้น้องแอร์ต้องบอกเพราะว่าพอมาถึงเนี่ยมาดามเจยังไม่มา
ค่ะ
เราก็ลองไปเลยสามจานแรกก็จะมีไก่ย่างส้มตำไทยไข่เค็มปูนะคะรวมมาถึงส้มตำปลาร้าทรงเครื่องสามจานแรกยกแรกเป็นยังไงคะ
ยกแรกเนี่ยนะคะดิฉัน
ใครชนะ เราชนะหรือเขาชนะ
ดิฉันน่าให้ คะแนนกับส้มตำปลาร้าของคุณ
ปลาร้าเฮ้ยแต่ แต่พี่เพิ่งทานส้มตำไทยปูไทยไข่เค็มเนี่ย
นะ
ก็อร่อยมากนะคะก็ต้องบอกว่าความพอดีของของเส้นส้มตำของเส้นมะละกอรวมมาถึงเอ่อเรื่องของเครื่องอะค่ะบางร้านเนี่ย อาจจะใจดีให้เส้นมะละกอเนี่ยค่อนข้างเยอะแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยเครื่องน้อยแต่ของคุณเนี่ยมาแบบ
เยอะ
พอดีพอดีทำให้เราเนี่ยทานแล้วแบบเคล้ากันไปในท้องเนี่ยพอดีอร่อยจริง
คือจะบอกก่อนว่าส้มตำของมาดามเนี่ยเป็นส้มตำที่สิ่งหนึ่งที่เราคำนึงถึงคือเรื่องแรกคือรสชาติสองคือมาตรฐานคำว่ามาตรฐานเนี่ยมันแปลได้หลายอย่างจริงๆคำว่า
ๆอืม
high เนี่ยมันไม่ได้ไฮโซอย่างเดียว
ค่ะ
มัน high ทุกอย่างเลย high quality high ในเรื่องของรสชาติความสะอาดทุกอย่างจะต้อง high ทั้งหมด
อืมอืมอืม
นี่คือที่มาของส้มตำ high ด้วย
อ๋อ
ทีนี้หลายๆท่านก็อาจจะมองว่าอ้าวมันด้วยด้วยความที่ไฮโซในรูปแบบของตัวมันเองก็เลยเป็นส้มตำไฮไฮโซก็ได้แต่ว่าจะเป็น
ค่ะ
high quality ก็ได้
อืมนะคะ
มันได้หลายอย่าง
แต่วันนี้วันนี้วันนี้มาเนี่ยน้องแอร์ก็จะเป็นส้มตำปลาร้าทรงเครื่องนะคะหน้าตาดีจริงๆนะคะที่นี่เขามีความต่างยังไงในฐานะของคนที่ชอบทานส้มตำปลาร้าไหนบอกหน่อยสิคะ
แป๊บหนึ่งได้ไหมลูก
ก็เรื่องรสชาติของปลาร้าเนี่ยนะคะคือจะมี
มาอันดับหนึ่งละ
ใช่มีรสนัวนัวเขาเรียกอร่อยแบบนัวนัวน่ะซึ่ง
กลมกล่อม
ใช่กลมกล่อมซึ่งคนที่ชอบปลาร้านะคะในเรื่องของกลิ่นเนี่ยได้เลยในเรื่องของรสชาติได้เลยแล้วยิ่งมาทราบว่าขั้นกรรมวิธีการทำเนี่ยแหมสะอาดเหลือเกินอย่างเงี้ยมันก็ทานแล้วสบายใจอะค่ะและที่สำคัญนะคะต
อืม ทานแล้วสนิทใจ อือหือ
คลุกกับ กากหมูมาเนี่ยนะคะกากหมูกรอบๆเนี่ยแล้วก็ชุ่มน้ำปลาร้าเนี่ยค่ะเวลาทานไปแล้วมันจะปรี๊ดอยู่ในปากเนี่ยนะคะแหมรสชาติ
อันนี้ก็เป็น
ต้องยอม
เกินคำ
เคล็ดลับ
ค่ะ
บรรยาย
ใช่
อื
จริงๆค่ะ
ใช่
ม
เพราะว่าไอ้จริงๆแล้วกากหมูเนี่ยมันเป็นอะไรที่เหมือนเราเราก็ค้นพบเหมือนกันนะคะ
ค่ะ
คือจริงๆแล้วเนี่ยลองวันนั้นก็คือลองทีนี้พอเวลามันลงไปในน้ำเนี่ยจริงๆแล้วพี่แอร์จะต้องดูตอนที่ขั้นตอนการตำของเขาเนี่ย
ค่ะ
กากหมูเนี่ยเหมือนเหมือนที่ลงไปในเพจบรรยายว่า เวลาตำลงไปเนี่ยเวลาที่มันโดนน้ำปลาร้าเข้าไปเนี่ยมันจะมีเสียงดังก๊อบก๊อบ
กรอบแกรบอื
ใช่มันจะทำให้รู้
มมันจะดูดน้ำเข้าไปในในตัวกับ
ใช่คนตำเนี่ยจะรู้สึกว่า โอ้โหมัน ได้รสชาติจริงๆอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
แม่ใส่อะไรอยู่
นะคะ อันนี้ก็ อร่อยแน่นอนและหนึ่งอย่างและอย่าลืมบอกต่อด้วยนะมาจานที่สองวันนี้นะคะก็คือแทนที่จะทานลาบหมูปกตินะวันนี้มาดามเจก็เสนอเป็นลาบวุ้นเส้น
ค่ะ
อืม
คิดเองหรือเปล่าคะ
อันนี้เป็นสูตรของเราเองค่ะ
ค่ะ
เป็นสูตรของทางเราเอง
จานนี้เราจานนี้ยกที่สองเรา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 
ชาติดี อ่ะต้องให้ พี่พึ่งวิจารณ์บ้างจานนี้
ใช่เพราะ จานนี้นะคะก็ต้องบอกว่าอันนี้เป็นยกที่สองพอยกที่สองเนี่ยเราก็จะมียำ ลาบวุ้นเส้นเรามีต้มแซ่บ
ค่ะ
ใช่ไหมคะแล้วก็มียำมะพร้าวอ่อนก็อร่อยทุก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 ยกกันนะคะทุกจานจานเนี้ยพี่พึ่งชอบคือลาบหมูเนี่ยโดยปกติแล้วบางที่เนี่ยเขาจะมี
ใช่
อมหวานแต่ที่เนี่ย เป็นเป็นอาหารที่ไม่มีอมหวานแล้วก็มีความเปรี้ยวความเค็มพอดีและที่สำคัญเนี่ยเผ็ดเบาๆหอมพริกขั่วกับข้าวคั่วมากจานเนี้ย
อันนี้เราทำเอง
อ๋อทำเองด้วย
ข้าวคั่วเราทำเอง ทำเอง
อืม
ค่ะ
จานที่สามน้องแอร์บอกว่าพี่พึ่งถ้าไม่ชิมเสียใจแย่เลยหมูละมุนค่ะ
ใช่แล้วก็
ละมุนไหมคะพี่แอร์ชิมแล้ว
ละมุนมากค่ะแล้วก็ที่นี่นะคะ
อืม
รสชาติเนี่ยเฉพาะตัว จริงๆมีเคล็ดลับอะไรหรือเปล่าแอบถามเพราะว่าไม่เหมือนหมูย่างทั่วๆไปที่อื่น
มันมันมีจริงๆแล้วอ่ะ เคล็ดลับของเราเนี่ยรสชาติมันก็จะขึ้นอยู่กับน้ำน้ำหมักน้ำอะไรอย่างนี้ของมันอยู่แล้วใช่ไหมคะแต่เทคนิคที่จะทำให้หมูมันละมุนจริงๆเนี่ยมันอยู่ที่การย่าง
อืมอืม อ๋อ
มันอยู่ที่เทคนิคการย่างการใช้ไฟ
อ๋อฮะ
เวลาเทคนิคการย่างซึ่งตรงนี้มันบางทีเนี่ยเราอธิบายมันค่อนข้างยาก
อันนี้ก็เป็นเป็นเป็นความสามารถเฉพาะตัวเหมือนกันนะคะเพราะว่าตรงนี้สิ่งที่สำคัญพี่พึ่งคิดออกแล้วต้องบอกว่าต้องใส่ใจเยอะๆใช่ไหมคะต้องต้องมีความใส่ใจเยอะเพราะว่าคนย่างเนี่ยจะต้องย่างให้พอดีพอดีถ้าถ้าไฟอ่อนเกินเนื้อก็จะแข็ง
ใช่ ใช่ มันก็จะด้านมันจะด้านแรงเกินก็ไม่
ใช่เนื้อก็จะแข็งไปแต่ถ้าแรงเกินข้างในก็จะไม่สุกก็จะเป็นออกมาเป็นลักษณะเนื้อแดงๆก็ไม่เหมาะแต่อันเนี้ยอร่อย
ใช่ แต่จะบอกว่าหมูละมุนเนี่ยชื่อเนี่ยเรายังไม่ได้ตั้งเลยนะคะเราก็คือหมูย่างธรรมดานี่แหละ
อืม
แต่ลูกค้านี่แหละเป็นคนตั้งให้
อ๋
คือพอบอกพอเขาทานไปแล้วเนี่ยเขารู้สึกว่ามัน
แต่แต่มันแต่มันนุ่มจริงๆนะแล้วก็รสของน้ำน้ำจิ้มแจ่วเนี่ยค่ะก็หอมอย่างที่บอกอะค่ะด้วยความที่มาดามเจเธอใส่ใจในเรื่องของข้าวคั่วกับพริกป่นที่ทำเองเนี่ย
ละมุนลิ้น ค่ะ
ค่ะ
ใช่
ทำให้รู้สึกเลยนะคะว่ามันมีความมีความหอมตลอดเวลาเวลาที่ทานเข้าไปโอ้
ใช่
ค่ะ
ยมีความสุขค่ะ
และจะยังมีอีกจานหนึ่งนะคะที่เราติดใจก็คือไก่ย่างนะคะเพราะ
ไก่ย่าง
อืม
ว่าที่นี่ใช้ไก่ย่างอะไรคะมาดามคะ
เราใช้เป็นไก่ย่างบางตาลค่ะ
ค่ะ
เป็นไก่ย่างสูตรของบางตาล
อืม
ค่ะ
อืม
สูตรเฉพาะของเขา original เลย
แต่รู้ไหมพี่เพิ่งติดใจอะไร
ชอบว่า ขา
ชอบข้าวเหนียวค่ะ
ค่ะ
อ๋อ
ข้าวเหนียวนุ่ม
นุ่ม
ข้าวเหนียวนุ่มนะคะแล้วก็ห่อเนี่ยพอดีหนึ่งคน ทานแล้วสบายใจแบบว่าไม่ใหญ่ไม่เล็กเกินไปรับรองว่ามามาแล้วก็มีความสุขกับการรับประทานแน่ๆแล้วเพราะว่าข้าวเหนียวร้อนๆนะน้องแอร์ทานกับไก่ย่างโอ้โหอย่าให้บอก
ใช่ ใช่
ยอด
นะคะ
ใช
เลยค่ะ
่
แต่ว่า ต้องถามแล้วสิ ว่าใครจะมาที่นี่เขามากันยังไง
เอ่อไม่ยากค่ะถ้ามาจากทางกรุงเทพก่อนถ้ามาจากทางกรุงเทพเนี่ยเอ่อจากจากแยกบ้านโป่งอะนะคะที่ทุกคนจะต้องเลี้ยวมาเมืองกาญจากตรงนั้นมาตรงเนี้ยประมาณสิบกิโล
ค่ะ ค่ะ สิบกิโล
ค่ะ
และเส้นทางเนี่ยก็คือเราก็จะมีป้ายบอกมาตลอดทางเป็นระยะระยะแล้วก็จุดเด่นของเราเลยคือเวลาขับมาเนี่ยจะสังเกตเห็นป้ายปั๊มปตทจิฟฟี่อยู่แล้ว
อืมเป็นระยะ ค่ะ
พอเห็นป้ายปุ๊บก็ชะลอเลยค่ะเพราะเราถึงก่อนอยู่ติดกับปั๊มปตทจิฟฟี่ใช่
ถึงแล้ว อยู่ติดกับปั๊มเลยนะคะ
ฝั่งตรงข้ามเป็นโรงเรียน
อ่าไม่ยากนะคะ
อ่า
ท่ามะกาวิทยาคมแต่ถ้ามาจากทางกาญจนบุรีก็คือพอเอ่อเราเลยแยกท่าเรือมาจากแยกท่าเรือ
ค่ะ ค่ะ
อืม
มาถึงนี่ประมาณสองกิโลเมตร
ค่ะ
อืม
ค่ะก็จะอยู่ตรงเห็นปั๊มเจ็ตอีกเหมือนกัน
ค่ะ
ก็เตรียมตัวชิดขวายูเทิร์นเข้าจอดรถได้เลย
แต่ตอนมาก็ไม่ยากนะคะง่าย
ไม่ยาก
ค่ะ
มากเลย
เพราะว่าป้ายเด่นมาก
เปิดกี่โมงคะ
เปิดร้านเปิดสิบโมงปิดสี่โมงเย็น
ค่ะ ค่ะ
อ๋อก็ใช้เวลาช่วงกลางวันช่วงหนึ่งนะคะ
ของทุกวัน ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่
แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเราจะอดกินวันไหนบ้างไหมไหม
ตอนนี้ยังค่ะ
ไม่มีเปิดทุกวัน
เปิดทุกวัน
เพราะฉะนั้นนะคะไม่ต้องกลัวเลยมาได้ทุกวัน
ใช่แล้ว
แต่ว่าถ้าบางคนอยู่เมืองกาญมาดามเจยังอยู่ที่ครัวต้นแม่กลองเช่นเดิมไหมคะ
ยังอยู่ค่ะยังอยู่แต่ว่าที่ของร้านอยู่ในร้านโคโต้เมื่อก่อนเนี่ยเราจะเปิดหกโมงเย็น
อ๋อค่ะ
ค่ะ
เปิดหกโมงเย็นของทุกวันไม่มีวันหยุดเหมือนกัน
อ
ค่ะ
ื
ก็คือถ้าใครพลาดจากสาขานี้ก็
ม
ก็ไปทานต่อที่
สามารถไปทานมื้อเย็นที่นู่นได้
สุดยอด
มีคนแอบมาถามว่าถ้าอย่างนี้
หญิงไทย
มีแฟรนไชส์ไหม
นั้นอนาคตค่ะ
อนาคตใช่ไหมคะ
อนาคต
เอาละค่ะใครอยากจะมาปรึกษาก็ได้นะเผื่อ
อืม ใช
ใช่
อยากจะเป็น
่
ได้
เจ้าของแฟรนไชส์
ได
เบอร์โทร้ศัพท์ค่ะมาดาม
เบอร์โทรศัพท์นะคะศูนย์ เก้า สอง เจ็ด แปด เก้า สี่ เจ็ด สอง สองค่ะ
อาหารใครอยากทานส้มตำอร่อยอร่อยนะคะรสชาติอาหารไทยที่เลิศรสอย่าลืมนะคะว่าตอนเย็นก็ที่ครัวต้นแม่กลองหกโมงเย็นนะคะส่วนกลางวันเนี่ยตั้งแต่สิบโมงเช้าถึงสี่โมง
ใช่ หกโมงเย็นค่ะ ใช่ค่ะ
ก็ขับรถเลยมานิดหนึ่งเพลินๆมาถึงท่ามะกาที่ปั๊ม
ปตทจิฟฟี่
ปตทจิฟฟี่นะคะ ก็จะเห็นมาที่นี่เลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
มาดามเจอยู่ที่นี่ค่ะ
ค่ะ
ส้มตำไฮโซนะคะ
ใครที่อยากจะติดตามข่าวสารของมาดามเจแล้วก็ร้านส้มตำไฮโซของเธอนะคะ ก็ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช มาดามเจกาค่ะ
เอาละค่ะ วันนี้นะคะ เราสงสัยต้องท้าอีกยกหนึ่งนะ เป็นยกน็อกเอาท์แล้วน้องแอร์
ค่ะ
อีกสามจานต้องตู้เต็มที่เลยแต่ว่าก่อนไปวันนี้เราก็มีของพิเศษมามอบให้กับมาดามด้วยค่ะ
สู้เต็มที่เลยนะคะ ค่ะ ค่ะวันนี้นะคะเรามีขนมอร่อยๆจากร้านแก้วนะคะ
ค่ะ
วันนี้ก็มีมะขามกวนแก้วแสนอร่อยนะคะทองม้วนรสอะไรคะพี่พึ่งคะ
กับทองม้วน รสกระเทียมพริกไทยวันนี้เป็นรสโปรดของพี่พึ่งค่ะ
ค่ะแล้วก็ยังมีอ้อมตีนไก่นี่กับตีนไก่
นี่ตอนนี้เขาขยับแล้วนะใส่เป็นกระป๋องทานง่ายขึ้นค่ะ
ใส่กระป๋องนะคะแล้วก็อันนี้มาท่ามะกาไม่ควรพลาดเลยกุนเชียงปลายี่สกผสมฟักข้าวนะคะเด่นโปรดักต์ค่ะ
อืมนะคะ
มาดามทั้งหมดนี้เลยค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราสงสัยเราต้องปิดท้ายกันด้วยยกสุดท้ายนี่แหละ
ค่ะ
ว่ายกเนี้ยใครจะชนะ
ค่ะ
นะคะ แล้วท่านผู้ชมล่ะคะ ถ้าอยากทานอาหารอร่อยอร่อยนะคะ อย่าลืมนะคะ เพราะเราพวกเราเนี่ยอร่อยแล้วเราบอกต่อนะ
ค่ะ
อย่าลืมว่าที่นี่เลยค่ะ ส้มตำไฮโซมาดามเจ ขอบคุณค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ